สวัสดีครับ มีพัสดุเข้ามาหนึ่งชิ้นนะฮะมาดูกัน โอ้โห แพ็คอย่างนี้ฮะ แพ็คอย่างนี้ฮะ มีสักสิบดาวไหมเดี๋ยวให้สิบดาวเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะของการแพ็คที่ นี่ นี่คือลักษณะการแพ็คที่เข้าใจระบบขนส่งของประเทศเรานะครับ ต้องพูดอย่างนั้นนะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับ นี่ฮะ ร้านไหนที่แพ็คแบบลักษณะประมาณนี้นะครับ เยี่ยมฮะสิบดาวเลยฮะ ให้สิบดาวเลย มาดู โอ้โห กล่องโอเค อ๋อ อ๋อ มันแกะได้เหรอ แกะทางนี้ได้เนาะ แกะดูสิ อ๋อ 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 กาวมันหลุด ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาครับ กล่องโอเค นะครับ มาดู โอ้โห มาเป็นถังดับเพลิงเลย โอ้โห ใหญ่มาก โอ้ วัสดุดีด้วยนะ แน่นปักเลยนะ เหมือนถังดับเพลิงเลย เหมือนในนั้นอ่ะ เหมือน <laughs> เหมือนในเนี้ย โอเค เออ เฮ้ย โห ใหญ่สะใจมากตัวนี้นะครับ โอ้ สุดยอด อ่ะมาดูภายในกัน โอ้ โห จะบอกยังไงอ่ะ คือ อ่า ผมสั่งไซส์ใหญ่มานะ ผมสั่งไซส์ใหญ่มาก็ ก็ใหญ่ ใหญ่จริงแหละนะครับ ใหญ่แบบ สะใจอ่ะ เห็นแล้วชอบเลยนะ เห็นแล้วชอบเลยนะตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เปิดฝาก่อน สิ่งแรกเลย โอ้ นี่ไง สิ่งแรกเลยที่ชอบก็คือ อ่า ที่เห็นในรูปก็คือตัวเนี้ยมันจะสามารถทำเป็นแก้วได้นะครับ นี่เป็นแก้วเลยนะครับ นะ เปิดฝามาเป็นแก้ว แล้ว แล้วตัวเนี้ยเป็นสแตนเลส สิบแปดขีดแปด ที่มันเป็นสองชั้นนะครับ เห็นไหม หนาเตอะเลยนะครับ นี่ โอ้ วัสดุไม่ธรรมดา บอกแล้ววัสดุเขาไม่ธรรมดานะตัวนี้ ดูต่อ ดูต่อ นี่ฮะ สุญญากาศ มี มีฝาสองชั้น มีฝาแบบนี้ด้วย โอ้โห นี่แบบกะเอาล็อกตายเลยอะนะฮะ อากาศไม่ต้องออกไม่ต้องเข้ากันนะครับ แล้วก็ อ่า ด้านในจะมียางรองอยู่เห็นไหม ยางรองที่มันเป็น อ่า ตัวยางที่ซับเป็นสุญญากาศนะครับ ปิดแบบอัดเลยอะแบบ อืม ไม่ต้องออกอะคืออากาศไม่ต้องเข้าไม่ต้องออก เรื่องของของเหลวที่จะหกออกมานี้หมดสิทธิ์แน่นอนนะครับ แม้กระทั่งอากาศก็ไม่ ไม่น่าจะออกได้นะครับ ตัวนี้ โอ้โห วัสดุโอเคฮะ วัสดุโอเค ถือว่า ถือว่ามีความแข็งแรงแล้วก็มีความหนานะครับ มีความหนา มีความแข็งแรง แล้วก็ โอ้ นี่ไง นี่ มีกรองด้วย มีไส้กรองด้วย เดี๋ยวดึงออกมาก่อน นี่ ตีตา สามศูนย์สี่ นะครับ เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ นะ โอ้ นี่จะเป็นไส้กรองนะครับ นี่ ข้างนอกดูแค่ฝานี่ก็กินขาดละนะครับ แล้วก็ เท่าที่ดีดดูมันก็วัสดุเขาโอเคมากๆนะฮะ ข้างในเขียนว่าไงดูสิ อ่านออกไหม เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ นะฮะ สแตนเลส สิบแปดขีดแปด นั่นแหละนะครับ เป็นสแตนเลสที่มันเป็นเกรดกรุ๊ป food grade เออ มันเป็นเกรดของบรรจุภัณฑ์อาหารนะครับ ที่มีความปลอดภัยนะครับ นั่นคือ อ่า เป็น เป็นสแตนเลสที่ชนิดนี้เป็นสแตนเลสที่ใช้ในการ อ่า ผลิตบรรจุภัณฑ์อาหารอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สะดวกปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็น สอง ชั้นนะครับ ภายใน ภายใน สอง ชั้นเนี่ย ภายในตรง ตรงด้านในเนี่ยไม่รู้ว่ามันซับอะไรบ้าง ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ สอง ชั้นตามสไตล์ของกระติกน้ำสูญญากาศทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น สอง ชั้นแบบนี้นะครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวค่อยไปลองกันว่าที่เขาเคลมไว้ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง hot ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับ สามสิบหก ชั่วโมงที่เป็น cool ก็คือความร้อนกับความเย็นนะครับ ความร้อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความเย็นอยู่ที่ สามสิบหก ชั่วโมงเนี่ย มันโอเคไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะนะครับ <laughs> ไม่จำเป็นต้องขนาดนี้ก็ได้นะครับ เพราะของผมนี่การใช้งานจริงนี่ประมาณสักขอขอขอสักประมาณ หก ชั่วโมงก็พอนะครับนะ เอาความร้อนความเย็นเนี่ยประมาณสักหกชั่วโมงก็อยู่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปเก็บนานขนาดนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเก็บนานขนาดนั้น มันจะหมดก่อนเรื่องของเรื่องนะครับ โอ้ ข้างล่าง Quality Kitchenware โอ้โห เขาละเอียดในการออกแบบนะตัวนี้ดูดิ มันจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวตัวกันลื่นอ่ะ เออ ตูดมันจะมีมียางลูกยางกันลื่นด้วยนะ เออ ใช้ได้ครับตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นสายไว้สำหรับ หิ้ว เออ สายหิ้วสายห้อยนะ แต่จริงๆแล้วตัวนี้มันตัวความจุอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อ่า ค่อนข้างที่จะใหญ่สายหิ้วนี่ไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าโดยปกติเราก็น่าจะต้องจะต้องถ้าใส่น้ำเต็มนะฮะ ใส่น้ำอ่า เต็มเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะต้องถืออ่ะ มันน่าจะต้องจับอ่าหิ้วแบบนี้มันไม่น่าจะสะดวกสักเท่าไหร่นะ เออ แต่ก็ดูสวยดีครับนะครับ มีมาก็โอเคนะครับ สแตนเลสสามศูนย์สี่ โอ้ เดี๋ยวไปลองดูนะฮะ เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันใช้งานแล้วมันจะโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือวัสดุผ่านครับ วัสดุผ่านการออกแบบโอเค ทุกอย่างโอเคนะครับ นี่ดู นี่ผมชอบตรงนี้นะครับ นี่คือปิดสุญญากาศแล้วนะ ปิดสุญญากาศเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมชอบตัวเนี้ย นะครับ อ่า ประเด็นหลักที่ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้มาที่จะมาใช้งาน คือตัวนี้ด้วยนะครับ ไอ้นี่ก็คือเหตุผลในการตัดสินใจด้วย เพราะว่าอ่าผมชอบอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบอเนกประสงค์นะฮะ การใช้งานจะต้องอเนกประสงค์ อย่างเช่นเนี่ยชุดเนี้ย มันมันมีฝาปิดสอง สองฝา ไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถเอาไปทำแก้วได้เลยข้างนอกได้เลย แล้วเราปิดแค่ตัวเนี้ยตั้งไว้แบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะอ่าทานจะกินจะทานนะฮะ ก็เท กินได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ปิดแค่ตัวนี้ ปิดแค่ตัวนี้อย่างเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตั้งไว้ข้างนอกได้เลยแบบนี้นะครับ แม่คือนึกนึกนึกถึงสภาพบรรยากาศนะ ฟินเลยฮะ ฟินเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ เราจะ test ความร้อนก่อนนะครับ นะ ว่าเก็บความร้อนได้นานขนาดไหนนะครับ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ก็เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นแหละนะครับ ก็จะเทียบเท่าน้ำหนึ่งขวดพอดีนะ น้ำหนึ่งขวดนะครับ น้ำหนึ่งขวดพอดีเลยขวดใหญ่นะครับ
ปิดเลยนะ
ใช่ไอ้นี่เป็นชาชาชาแดงปะ
ชาแดง
ชาแดง
ยี่ห้อชาไทยอ่ะ เขาเรียกว่าชาอะไรวะชาตามือ แบรนด์ชาตามือ
เขาทำมันอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นชาไทยอ่ะ ชาไทยแท้ๆนะคะรสชาติ อันนี้มันหอมนะอันนี้มันหอม
อืมรสชาติดีอ่ะคนอื่นชงอ่ะ มันชงนี่ฝาดฝาดเฟื่อนๆเดี๋ยวไม่ต้องแช่นานเอาแค่แบบ
แล้วเราก็อย่าไปแช่นานดิ พอยังล่ะเอาแค่สี
เอาแค่สีโอ้โหมันเข้มมากเลยนะ
พอนะ
เอาแค่นี้แหละมาก็มันมีกองก็ใช้ใช้มันหน่อยแล้วกันนะเอออ่ะมีกองก็ใช้ใช้มันหน่อยนะครับ อ่ะตักลงไปนะครับ เทไม่ได้เทแล้วหก
มันไม่ใช่กาไง
มันไม่ใช่กา ลองตวงเข้าไป
เป็นหม้อ
เละหมดแล้ว
เป็นไร
นะครับเวลาตีไว้ที่ทุ่มสิบห้าเนาะตีไว้ที่ทุ่มสิบห้านะครับ อ่ะมาดูกันครับก็ประมาณทุ่มสิบห้านะตอนนี้ก็ตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับเจ็ดโมงสิบห้านาทีพอดีนะครับสิบสองชั่วโมงนะครับสิบสองชั่วโมงตั้งไว้ในอุณหภูมิปกติผมชงชาชงชาแดงไว้นะครับก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเลยเดี๋ยวมาดูกันว่า ประสิทธิภาพในการเก็บความร้อนนะฮะ จะมีประสิทธิผลมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สัมผัสแรกที่ฝาด้านนอกนะฮะไม่ไม่ไม่มีความร้อนนะ ด้านในด้านในจะมีความร้อนอุ่นๆนิดนึงนะครับนี่ชุดฝาที่มันอยู่ข้างในนะครับ ลองเปิดดู โอ้ มีไอด้วยครับมีไอร้อนนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมนะมันมีไอออกมาด้วยนะครับ นะเป็นไอน้ำเลยนะฮะไอร้อนเลยนะ เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม ยังร้อนอยู่นะครับสิบสองชั่วโมง เห็นปะ มีไอร้อนด้วยนะครับ อืม คือ ร้อนแต่ว่าไม่ถึงกับร้อนมากแล้วก็ร้อนแบบไม่ลวกปากนะครับก็คือแบบสิบสองชั่วโมงนี้ผมว่าพอดีเลยนะครับถ้าถ้าสมมติว่าเราจะชงชาชงอะไรนะ ทำไมต้องสิบสองชั่วโมงนะครับคือ ตัวของเขาเนี่ยมันถูกเคลมไว้ว่า ความร้อนอยู่ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่จริงๆแล้วนะฮะพฤติกรรมการใช้งานโดยปกติของมนุษย์ทั่วไป <laughs> นะครับ คือไม่มีใครเขาคือมันไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุจำเป็นที่จะ อ่าเก็บความร้อนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะลักษณะการใช้งานโดยทั่วไปของของพื้นฐานของมนุษย์ทั่วไปเนี่ยนะครับประมาณ หก ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมง นะครับแค่นั้นแหละนะเพราะฉะนั้นผมก็อ่าเอาประเมินตามตามการใช้งานจริงเลยว่าการใช้งานจริงของของเราทั่วไปเนี่ยคนเราเนี่ย นะครับจะเก็บความร้อนเนี่ยจะเก็บไว้ที่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนี่ก็สูงสุดละนะครับก็ เอามา พอเปิดออกมาแล้วเราลองชิมน้ำร้อนดูเนี่ยโอเคครับน้ำร้อนนี่ถือว่ายังยังคงความร้อนนะฮะคงประสิทธิภาพของของอุณหภูมิร้อนได้อยู่นะครับแล้วก็ ความร้อนประมาณนี้จะสามารถที่จะชงกาแฟได้ ชงกาแฟได้นะครับถ้าเป็น mix tea สมมติว่ามันเป็นอะไรที่มัน จุกระหกจุกระหกนะกาแฟ mix tea อะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะชงได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นไปตามคาดเลยนะครับเป็นไปตามคาดเลยก็คือ เจ้าฉลากตัวเนี้ยมันเป็นฉลากกระดาษนะฮะจะเห็นว่าเนี่ยนะครับผมใช้ไปแป๊บเดียวนะฮะพอล้างล้างเสร็จปุ๊บก็เริ่มขาดแล้วนะครับจริงๆแล้วฉลากตัวนี้ก็ ไม่จริงๆมันสวยนะถ้าผมบอกอ่าถ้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 าสกรีนนะถ้าสกรีนเข้าไปเต็มๆแล้วเนี่ยมันก็จะดูสวยดีนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นฉลากกระดาษเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็คงจะเปื่อยยุ่ยแล้วก็หล่นหลุดหายไปเนี่ยมันหลุดเห็นไหมนะครับมันก็คงจะเหลือแก่ ยี่ห้อ ANMAO แล้วก็สีแดงๆนะครับแบบนี้ นะเดี๋ยวสักพักผมก็คงจะถอดออกแล้วนะครับตัวนี้นะ สรุปนะฮะสรุปก็คือ ใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงทั้งความเย็นและความร้อนนะฮะสามารถที่จะกักเก็บอุณหภูมิได้จริงแล้วก็เป็นระบบสุญญากาศนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่โดนใจผมมากๆเลยก็คือในเรื่องของ อ่าการใช้งานที่อเนกประสงค์นะเก็บร้อนได้เก็บเย็นได้แล้วก็ สำคัญที่สุดเลยก็คือฝากลายเป็นแก้วนะครับฝากลายเป็นแก้วแล้วก็ฝาเนี่ยหนาด้วยนะครับแล้วก็ฝาเขาเป็นสองชั้น แบบนี้นะฮะสองชั้นแบบนี้มันเก็บความร้อนได้อยู่แบบชะงัดเลยนะครับแล้วก็ ไม่พอยังมี ยังมีอ่าเขาเรียกว่าเป็นตะแกรงนะตะแกรงห่างๆนะครับก็ไม่ถึงขั้นว่าจะละเอียดยิบมากมายนักนะครับเป็นตะแกรงกรองแบบห่างๆกรองเศษชาเศษอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นการออกแบบที่มีความอเนกประสงค์นะครับสิ่งที่เอามารีวิวตัวเนี้ยจริงๆแล้วมัน มันก็ไม่เชิงว่ามันจะเป็น อุปกรณ์แคมปิ้งนะครับมันเป็นอุปกรณ์ข้างเคียงแคมปิ้งนะครับแต่ว่าเราเห็นประโยชน์เราเห็นประโยชน์ของตัวตัวเนี้ยนะครับประโยชน์ของเจ้ากระบอกสุญญากาศตัวเนี้ยว่า หนึ่งแหละมันมันใช้งานได้จริงนะครับความร้อนได้ความเย็นได้นะครับตามพื้นฐานมนุษย์ทั่วไปความร้อนได้ความเย็นได้ประมาณสิบสองชั่วโมงก็เหลือๆอย่างที่ผมบอกนะครับอาจจะไม่อาจจะไม่อ่าเป๊ะๆตามที่เขาเคลมไว้นะยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าสามสิบหกชั่วโมงนะความเย็นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไปลงลึกรายละเอียดให้มันเป๊ะๆขนาดนั้นนะฮะอนุมานเอาคร่าวๆว่าพื้นฐานมนุษย์ทั่วไปใช้งานประมาณไหนก็ ลองเอามาใช้งานดูว่ามันประสิทธิภาพประสิทธิผลมันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เป็นไปตามคลิปถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจนะครับ ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับข้อมูลจำเพาะสำหรับแคมปิ้งสายชิลนะครับแคมปิ้งสายชิล อ่าท่านที่ไม่ต้องการพกขวดนะฮะมันกระทบกันก้องแก้งก้องแก้งนะครับ อ่า กระบอกสุญญากาศ รุ่นนี้นะครับมีปริมาตรความจุอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร หนึ่งลิตรครึ่งนั่นเองนะครับซึ่งมันจะสามารถจุได้ประมาณ สองขวดครึ่ง สองขวดครึ่งนะครับ อ่า ถามว่าประสิทธิภาพลดลงไหมนะครับ ผมลองดูแล้วนะครับ รสชาติ ไม่ไม่เปลี่ยนมากนักนะรสชาติไม่เปลี่ยนมากนักนะครับก็คือยังคงความคงความเย็นได้แล้วก็ไม่ไม่ได้เพี้ยนมากมายนักนะครับอาจจะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับที่เราเปิดฝาใหม่ๆแล้วก็อ่าออกจากตู้เย็นมาแล้วดื่มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่ว่ารสชาติอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ตอบโจทย์พอสมควรนะครับสำหรับสายชิลนะอีกอย่างที่ผมชอบมากเลยนะ ยี่ห้อ เอ เอ็ม อันเมา อันเมา <laughs> ก็คือหนึ่งอันนี้เมาพอดี <laughs> พอดีอะฮะสองขวดครึ่ง